นี่โควิดยังไม่จบเลย มาอีกแล้วโรคอะไรนะ ฝีดาษ
Which uh, section? If you say only one policy should be done first, the rest will be happy, you know. I mean, all other sections will be happy that you don't have to do anything. So we have to put the work to them so they can start immediately. There are many things that wait to be done, you know.
สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เป็นวันแรก และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็น ที่ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็ให้ความสนใจไม่ใช่น้อย อีกทั้งงานในวันนี้ สมเด็จพระราชินี ได้เสด็จติดตาม และคอยช่วยเหลือในหลวงอย่างใกล้ชิด และนอกจากนี้ในหลวงยังได้พระราชทานพระบรมราโชวาท ต่อบัณฑิตมททุกคน ให้นำความรู้ใช้ให้สำเร็จ ต้องรอบคอบ รู้กาลเทศะยึดมั่นในศีลธรรมอันดีงาม ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ถ้าทุกคนตั้งใจ พยายามที่จะกระทำ ก็เชื่อว่าจะมีความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
บัณฑิตทั้งหลายคงจะได้นำความรู้ที่เราเรียนมาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพการงานและการดำเนินชีวิต แต่การจะนำความรู้ไปใช้ให้สำเร็จผลสมบูรณ์แท้นั้น จะต้องกระทำด้วยความรอบคอบ รู้จักกาลเทศะ และยึดหลักศีลธรรมเป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่งามด้วย ถ้าทุกคนตั้งใจพยายามที่จะกระทำให้ได้ดังนี้ ก็เชื่อว่าจะสร้างสรรค์ความสำเร็จ ทั้งในด้านอาชีพการงาน และเกียรติคุณความดี อันจะส่งผลให้สังคมส่วนรวม มีความผาสุกมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอน
อีกทั้งในงานวันนี้ สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ เมื่อได้มีเหล่านิสิตนักศึกษาบางส่วน ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ประมาณว่า คณะเหล่านิสิตนักศึกษามารอท่านตั้งแต่เก้าโมงเช้าแต่ท่านมาสี่โมงเย็นให้มารอตั้งแต่เช้าแต่แจกสี่โมงเย็นผมโดนแจกไปตอนสองทุ่มโคตรเซ็งครั้งแรกในรอบหกปีท่านมาตั้งแต่สี่โมงเย็นและเป็นแบบนี้ทุกครั้งเด็กคอยรับปริญญาตั้งแต่เช้าบางคนพ่อแม่มาจากต่างจังหวัดจะเตรียมตัวไปฉลองกันแต่ก็ไปไม่ได้เพราะร้านปิดไปหมดแล้วกว่าจะจบพิธีซึ่งไม่เคยตรงกำหนดการจริงๆเลย และนอกจากนี้สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อประชาชนชาวไทยตาดีได้สังเกตเห็นถึงหน้าผากของราชินีที่มีรอยปูดและบวมขึ้นมาและด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอีกทั้งด้วยความสงสัยหลายๆคนต่างก็ได้ออกมากล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ท่านทำไมพระองค์ท่านหน้าผากถึงได้บวมทำไมพระราชินีถึงหัวโน อีกทั้งประชาชนชาวไทยบางส่วนต่างก็ได้ออกมากล่าวว่าหรือเรื่องนี้อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับโบท็อกซ์ ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะในขณะนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงจับจองและตามติดเกี่ยวกับเรื่องราวภายในราชสำนักไทยกันอย่างใกล้ชิด มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อการโชว์ skill พูดภาษาไทยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่ามกลางงานนิเคอิฟอรัมในประเทศญี่ปุ่นในเมื่อช่วงวันที่ผ่านมาอีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก
นี่โควิดยังไม่จบเลย มาอีกแล้วโรคอะไรนะ ฝีดาษ ก็ดีว่ายังพบไม่มากนักและมีวิธีการรักษา ก็ต้องไม่ประมาททั้งสิ้นแล้วเราไม่รู้จะมีโรคอุบัติใหม่อะไรเกิดขึ้นมาอีกในเรื่องของคาดหวังต่อรัฐบาลญี่ปุ่นผมตอบไปเลยสามข้อไปเลย นะผมอ่านคำถามมาแล้วสามสี่ข้ออะไรตอบได้ผมตอบโควิดสิบเก้า ทุกคนทราบดีปัญหาที่คือปัญหาโลกแตก แตกมาสองปีกว่าแล้ว ประชาชนไม่มีความสุข เศรษฐกิจตกต่ำ จี ดี พี ตกต่ำบวกกับสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองที่มันยืดเยื้อ มันยิ่งจะส่งผลกระทบเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เท่าขึ้นมาความคาดหวัง ผมคิดทุกคนคาดหวังต่อญี่ปุ่น และภาคธุรกิจญี่ปุ่นก็คือเราจะต้องมีพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงและแน่นแฟ้นมีเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างกันกับภูมิภาค ในการร่วมมือกันเพื่อรับมือความท้าทายต่างๆขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัส
Our democracy, and you have to listen to the, the will of the people. When you look at the general election, right, they, we have senator who get involved with the selection of the prime minister.
So that's not true democratic. But I think in the Bangkok governor, the governor is elected directly from the people. So that
และเรื่องนี้เองจึงได้กลายเป็นประเด็นที่ได้ถูกเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเขา เมื่อทางพรรคก้าวไกลและทางพรรคเพื่อไทยได้มีการชำแหละเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเรื่องนี้ได้บ่งบอกถึงโครงสร้างของประเทศทางด้านการจัดสรรเงินงบประมาณและหลังจากที่ทางรัฐบาลได้เก็บเงินภาษีจากประชาชนแล้วได้นำไปใช้จ่ายหรือลงทุนกับอะไรบ้างอีกทั้งทางพรรคเพื่อไทยนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติเขาก็ได้ออกมากล่าวว่าเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชักหน้าไม่ถึงหลังและเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกด้วย การบริหารงานภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นยุคสุญญากาศที่ประเทศไทยถูกแช่แข็งสนิทขาดการพัฒนาอันเนื่องมาจากการบริหารงานที่ล้มเหลวสร้างเศรษฐกิจไม่ได้หารายได้ให้ประเทศไม่เป็นในขณะที่งบประมาณรายจ่ายสำหรับรายจ่ายประจำนั้นสูงมากจากขนาดของราชการที่ใหญ่โตเทอะทะอีกทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขายิ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนานเท่าไหร่ประเทศไทยก็จะยิ่งเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศนานเท่านั้นซึ่งสะท้อนให้เห็นได้จากการใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลนั่นเองการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปิดประตูการพัฒนาประเทศงบประมาณรายจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังถนัดสร้างหนี้เพิ่มให้ลูกหลานกู้เงินนอกงบประมาณมาแต่ใช้ไม่เกิดประโยชน์ยิ่งอยู่นานประชาชนรายได้ยิ่งไม่มีมีแต่หนี้บานตะไทยการพิจารณารับร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระหนึ่งในรอบนี้คงจะต้องพิจารณากันอย่างหนักเพื่อให้การใช้งบประมาณรอบนี้เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องผนวกกับเรื่องราวภายในราชสำนักไทยซึ่งก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยนั้นยังคงตามติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้